ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง สู้ขสุคนนะครับ อ่ะแอดจะพามา เบิ่งเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่ง ที่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าติดตามกันชอบกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขวิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับบนล่างนะครับ เลขวิ่งของงวดประจำวันที่ อ่าหนึ่งนะครับหนึ่งพฤศจิกายนนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกหกกันนะครับ เฉพาะเลขวิ่งนะครับ อ่ะเลขวิ่งนะครับ อ่ะสองตัวมาตัวพี่น้อง เอฟ ซี สูตรนี้เดินดีนะครับ ข้ามปีไม่เคยหลุดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะสูตรนี้ข้ามปีไม่เคยหลุดนะครับ อ่ะมาเบิ่งกันพี่น้อง เอฟ ซี แอดจะตั้งให้เอาจักงวดดี เอาสักหางวดก็พอนะพี่น้อง เอฟ ซี บ่ต้องเอาหลายนะครับบ่ต้องเอาหลายหางวด มันจะเวลาจะยืดยาวกันไปนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า เอา งวดของ อ่าออกนะครับเจ็ดแปดสองนะครับงวดที่เจ็ดแปดสอง นะครับเอาแอดจะตั้งให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ตั้งให้ เอฟ ซี กันเลยนะครับ เอาสักหางวดนะครับ เอาสามตัวท้าย สามตัวท้ายมาตั้งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สามตัวท้ายมาตั้งกัน นะครับแล้วก็เอาเลขล่างสองตัวมาตั้งกันนะครับ อ่ะตั้งกันไปนะครับ ตั้งกันไปไว้เลยพี่น้อง เอฟ ซี เจ็ด แปดนะครับกับเก้าหนึ่งล่างออกเก้าหนึ่งนะครับ เอามาตั้งไปพร้อมกันพี่น้อง เอฟ ซี มาตั้งไปพร้อมกัน นะครับเอาสามตัวท้ายเด้อพี่น้องสามตัวท้าย ข้างบนกับสองตัวล่างนะครับ แปด หนึ่งสอง สี่หกนะครับ แล้วก็งวดต่อมาก็คือสอง ศูนย์สอง ออกหกหกกันนะครับ งวดล่าสุด สี่ สี่หก ข้างล่างออกสี่สี่ นะครับ เอามาตั้งกันนะครับมาจะพามาตั้งกัน ไปกันเลยพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ อ่ะแบ่งปันสูตรกันสูตรนี้สูตรง่ายๆนะครับง่ายๆบ่ต้องปวดหัวบ่ต้องใส่เครื่องคิดเลขยาก นะครับ มาเบิ่งกันนะครับบวกกันนะครับ อ่ะบวกกันเลยครับ โอ้ยล่มก็ได้ อ่ะสายมากกับล่มแน่ธรรมดานะพี่น้องซี่ นะครับ อ่ะ จะดึงภาพเข้ามาให้จ่อๆบวกลบคูณหารน้ำกัน นะครับ แอดบวกถือเสมอนะพี่น้อง เอฟ ซี บ่บวกผิด นะครับ มันมีคงที่หรือบ่คงที่นำ ฉะนั้นแล้วให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งกันให้ชัดๆเจนนะครับเวลาแอดบวก เวลาแอด อ่าตั้งกันนะครับ เอาครับผมเอาหลัก สิบบนนี่นะครับ บวกกันสามเทีย นะครับบวกกันสามครั้ง นะครับ เอาหลักหน่วย ล่างบวกกันหนึ่งครั้งนะครับ บวกกันหนึ่งครั้งนะครับ ง่ายๆพี่น้อง เอฟ ซี นะบ่ต้องปวดหัว หามาบวกกันนะครับ มาบวกกัน สาม แปดบวกสามเทียเป็นเท่าไรพี่น้อง เอฟ ซี สามแปดยี่สิบสี่ อ่านะครับยี่สิบสี่ มาบวกกับเจ็ดนะครับมาบวกกับเจ็ด ยี่สิบสี่บวกเจ็ดเป็นเท่าไรพี่น้องสามสิบเอ็ดเป็นบ่อ่ะสามสิบเอ็ด ใส่หนึ่งลงไปนะครับ อ่ะใส่หนึ่งลงไป ใส่หนึ่งลงไป หนึ่งบวกหนึ่ง คงที่ อ่ะคงที่ คำว่าคงที่นี่นะครับคือบวกเพิ่มนะครับ บวกเพิ่ม เป็นสอง แม่นบ่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าผลปรากฏว่า นะครับผลปรากฏว่า เข้าที่หนึ่งนะครับ นี่เข้าที่หนึ่งนะครับ งวดต่อมา ให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่ะบวกน้ำกันนะครับ ตั้งคือเก่าแล้วพี่น้องหนึ่งสองสามบวกสามเทียแล้วก็บวกหนึ่งเทีย นะครับ สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดนะนะครับไล่เบิ่งมันมาพี่น้อง เอฟ ซี ย้ำสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดว่ามันสามเจ็ดยี่สิบเก้าเด้อสามเจ็ดยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสองนะครับเป็นยี่สิบสอง ใส่สองลงไป สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม เพิ่มแต้มนะครับพี่น้องเขาเรียกว่าเพิ่มแต้ม เพิ่มหนึ่งแต้มเป็นสาม ผลปรากฏว่า นะครับ เข้าที่สองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะสองบนนะครับ ต่อมา ให้พี่น้อง เอฟ ซี ตั้งคือเก่า อ่า หลัก สิบบนบวกสามเทีย บวกสามครั้งนะครับ หลักหน่วยล่างบวกหนึ่งครั้ง นะครับ เอาเห็นกันตัวใหญ่หรอกพี่น้อง เอฟ ซี สามหนึ่งเป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้านะครับ สามบวกหกเป็นเก้า นะครับใส่เก้าลงไป เก้าบวกหนึ่งคงที่คือเพิ่มแต้มเป็นศูนย์แม่นว่าพี่น้อง เอฟ ซี นะ บวกถืออยู่เด้อพี่น้องบวกถืออยู่ ผลปรากฏว่า สองศูนย์สองเข้าที่ศูนย์นะครับเอาสอนสี่ลงไป นี่ครับ เข้าที่สอง งวดต่อมา ให้พี่น้อง เอฟ ซี เอา ศูนย์หลักอ่าหลักสิบ บวกกันสามเทียคือเก่าละพี่น้อง แล้วก็หลักหน่วยบวกหนึ่งครั้ง นะครับ บวกกันมานะครับสามศูนย์ได้ศูนย์ นะครับ ได้หกนะครับหก พี่น้องเข้าใจป่ะนี่ สามบวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับ แอดบ้านบ้านแอดเลียนแบบนี้นะครับว่ามันสามบวกศูนย์ได้สาม นะครับ แล้วก็หกนะครับหกบวกศูนย์ได้หก ใส่หกลงไป เพิ่มแต้มอีกหนึ่งแต้มเป็นเจ็ด ผลปรากฏว่า มาหกนะครับ มาหก เข้าที่หก งวดล่าสุด อ่ะงวดล่าสุด งวดล่าสุด หลักสิบบนบวกสามเทีย หลักหน่วยล่างบวกหนึ่งครั้งหรือหนึ่งเทีย อามาบวกกันยกนิ้วมือขึ้นมานะครับกันผิดกันพลาด สี่บวกสามเทียนี่เป็นสิบสอง สามสี่สิบสอง บวก สี่อีก สิบสองนับเพิ่มไปอีกเป็นสิบหก สิบหกใส่หกลงไปพี่น้อง เอฟ ซี ใส่หกลงไปเพิ่มแต้มอีกหนึ่งแต้มเป็นเจ็ด นะครับ ได้คืองวดที่แล้ว นี่ครับผลปรากฏว่า หกกับเจ็ดงวดนี้นะครับหกกับเจ็ด ตีกรอบให้ รอผลนะครับรอผล รอผลออก อ่านะครับ รอผลออก วันที่หนึ่ง นะครับหนึ่งทับสิบเอ็ด หกหกนะครับ นี่คือรอผลออกนะครับ อ่ะเอาภาพลงมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้แคปหน้าจอกันเอาไว้ นะครับ สูตรเลขวิ่ง ที่ไม่เคยมีมาก่อน สูตรใหม่ล่าสุด ให้พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอกัน สูตรนี้ทำเงินมาแล้ว ทำเงินมาแล้วนะครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปคำนวณเบื้องย้อนหลังนะครับ เดินดีบ่ อาถ้าเดินดีก็เอาเอานะครับพี่น้อง เอฟ ซี สูตรนี้ทำเงินมาแล้ว เป็นก้อนเป็นก้อน พี่น้อง เอฟ ซี ห้ามพลาดครับผม